กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหนอนน้อยชื่อดุกดิกอาศัยอยู่ในสวนดอกไม้แสนสวย วันหนึ่งดุกดิกอยากออกไปผจญภัยนอกสวนจังเลย อยากรู้จังโลกภายนอกจะเป็นยังไงนะ ดุกดิกรำพึง แล้วดุกดิกก็ตัดสินใจไปเลยดีกว่า ดุกดิกคลานออกมาจากสวนดอกไม้ พบกับคุณกระต่าย สวัสดีจ้าหนอนน้อย จะไปไหนเหรอ คุณกระต่ายถาม สวัสดีจ้าคุณกระต่าย ดุกดิกจะไปผจญภัย ดุกดิกตอบอย่างมั่นใจ คุณกระต่ายหัวเราะ <laughs> ผจญภัยเหรอ โลกภายนอกกว้างใหญ่นะ ดุกดิกคลานต่อไปเรื่อยๆ เจอน้องผึ้งบินผ่านมา ว้าว ตัวอะไรเนี่ย น้องผึ้งทัก สวัสดีจ้า ดุกดิกเป็นหนอนน้อย กำลังจะไปผจญภัยจ้า น้องผึ้งบินวนรอบตัวดุกดิก ถ้าอย่างนั้นดุกดิกต้องระวังตัวนะ มีนกใจร้ายชอบกินหนอน ดุกดิกตกใจ จริงเหรอ ดุกดิกรีบคลานหลบใต้ใบไม้ใหญ่ โชคดีที่นกไม่เห็น ดุกดิกตัดสินใจ กลับบ้านดีกว่า ผจญภัยวันหลังก็ได้ ดุกดิกคลานกลับสวนดอกไม้อย่างปลอดภัย การผจญภัยก็สนุกนะ แต่บ้านของเราปลอดภัยที่สุดเลย